สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็จะมาแนะนำเทคนิคการซ่อมหลอดไฟ LED ด้วย Resistor นะครับ และวิธีการซ่อมหลอดไฟในรูปแบบต่างๆ เรามาดูรูปซ้ายมือ อันนี้จะใช้ ตะกั่วบัดกรีเข้าไปนะครับ ซึ่งเทคนิคนี้เนี่ย ก็แชร์กันในโลกออนไลน์เยอะมากนะครับ ซึ่งผมบอกไว้ก่อนนะครับ เพราะว่า ผมลองมาเหมือนกัน มันใช้ได้แป๊บเดียวนะครับ สักพักหนึ่งก็จะมีหลอดใดหลอดหนึ่งขาดนะครับ ใช้ได้ไม่นานนะครับ จะมีเสียงระเบิดออกมาด้วยนะครับ ก็อันตรายนะครับ ไม่แนะนำให้ทำแบบนี้นะ วิธีที่ถูกต้องนะครับก็คือ add resistor เข้าไป อันนี้เป็นวิธีที่ผมค้นพบขึ้นมานะครับ ทดลองด้วยตัวเองนะครับ รูปซ้ายมือเราได้เรียนรู้ไปแล้วนะ แต่มาดูรูปขวามือก่อนนี่นะครับ นี่ ถ้าเราเอาบักกีเนี่ยมาบักกีเลยนะครับ จะทำให้หลอดอื่นขาดและไหม้ได้นะ นี่เห็นไหม จะเป็นลักษณะแบบนี้เลยนะครับ ถ้าโชคร้ายหน่อยก็จะไหม้ทั้งหมดแบบนี้นะครับ เหตุใดถึงหลอดมันขาดได้นะครับ เพราะว่า กระแสนะครับ นี่นะครับ ไฟ DC เนี่ยถูกแปลงออกมา 135 โวลต์ถึง 200 โวลต์ มาถึงตรงนี้เนี่ย กระแสมันสูงนะครับ แล้วทีนี้เนี่ย เราเอาหลอดเขาออก มาบัดกรีแทน ทำให้หลอดพวกนี้มันร้อนนะครับ แล้วก็ขาด กระแสมันสูงนะครับ เพราะว่าอะไรรู้ไหม ในหลอดนี้เนี่ย หลอดลักษณะแบบนี้นะครับ นี่นะครับ ผมวงให้ดูนะ เขามีค่าความต้านทานอยู่ที่ 1 เมกะโอห์ม ถือว่าสูงมากๆนะครับ1 เมกะโอห์มนี่เท่ากับ 1 ล้านโอห์มนะครับ เริ่มเข้าใจกันหรือยังครับ ถ้าเราเอา resistor เข้ามาใส่ มันก็จะไม่ขาด แค่นี้เองนะครับ เห็นไหม เรามาดู นี่นะครับ เนี่ยจะเป็นรูเลยนะครับ รูตรงนี้ ขาดเลยนะ อย่าทำตามนะครับ เพราะว่ามัน ระเบิดตู้มได้เลยนะครับ เพราะว่ากระแสมันสูงนะครับ ทำให้หลอดพวกนี้ขาดได้เลยนะ ต่อไปเรามาดูลักษณะวงจร เขาก็จะต่อ แบบอนุกรม ถ้าขาดหลอดใดหลอดหนึ่งนะครับ ก็จะทำให้ขาดทั้งหมด ที่นี่เนี่ยเราก็ต้องรู้เทคนิคการหา เดี๋ยวเรามาดูในคลิปสไลด์ถัดไปนะครับ เรามาดูตรงนี้ก่อน แต่ละบอร์ดนะครับ ก็จะไม่เหมือนกัน อันนี้เป็น บอร์ด 200 โวลต์ VDC ก็คือไฟตุ้มขนาดใหญ่นะครับ อันนี้ไฟ 135 โวลต์ เป็นหลอดขนาดเล็ก นะครับ ซ้ายขวาก็จะมีความแตกต่าง อันนี้จะเป็นนี่นะครับไดโอดบิดกระแสนะครับ ไฟจะวิ่งเข้ามาเข้าคาปานะครับไฟลบก็จะวิ่งเข้าอีกข้างหนึ่งอันนี้เป็นไฟบวกนี่ แล้วก็ วิ่งเข้าหลอดไฟนะครับที่ต่ออนุกรม ประมาณนี้นะครับวงจรเขาง่ายๆนะต่อกันแค่นี้แหละ อันนี้น่าจะเป็นตัวบูตนะครับ บูตแรงดัน เดี๋ยวเรามาดูเทคนิคการหานะครับ หลอดไฟที่มันขาด นี่นะครับผมใช้ ที่คีบนะครับไล่คีบดูแล้วใช้ถุงมือฉนวนนะถ้ามีแบบฉนวนก็ดีนะที่คีบแบบฉนวน ช่วย safety ได้นะครับเห็นไหม ถ้าหลอดใดหลอดหนึ่งมันขาดเนี่ยจะทำให้ หลอดทั้งหมดนะครับไม่ออกเราคีบดูแล้วหลอดเนี่ยทั้งหมดออกนะครับหลอดเนี้ยตรงเนี้ย เนี่ยนะครับหลอดเนี้ยขาดนะเราต้องเอาออกนะครับ เนี่ยครับแล้วก็แก้ไข ดูนะฮะ นี่ผมเอา ที่ขูดนะครับหมายไว้ <coughs> กันลืมนะแล้วก็ทำการแก้ไขนะครับ ต่อไปทำไมผมถึงเลือกที่จะใส่ resistor นะ นี่นะครับนี่คือการทดลองของผม อันนี้คือครั้งแรกนะครับคนเรามันต้องมีครั้งแรกศึกษาและทดลองดีแล้วก็จะมาบอกต่อก็ประมาณนี้ ครั้งแรกเนี่ยที่ผมทดลองนะครับ โดยการ ใส่ resistor นะครับ4เมกะโอห์มนะครับ4เมกะโอห์มเท่ากับ นี่นะครับ4ล้านเลยนะครับ ของจริงเนี่ยมันอยู่ที่ 4.7 โอห์ม 4,720,000 โอห์มนะครับค่ามันโคตรสูงเลยนะครับ ด้วยความไม่รู้เราทดลองครั้งแรกนะ มันไม่มีใครแนะนำไม่มีใครสอนนะครับต้องฟันฝ่าด้วยตัวเองแล้วก็กว่าจะ ได้และสำเร็จทำคลิปออกมาให้ท่านผู้ชมได้ดูก็ใช้เวลาอยู่พอสมควรนะครับ หลอดไฟมันมีค่าความต้านทาน1เมกะโอห์มนะครับนี่1เมกะโอห์ม ผมก็เลย นี่นะครับ ครั้งแรกเนี่ยหลอดไฟมันไม่ออกเนาะผมบักกี resistor เข้าไปนะครับนี่ 4.7 เมกะโอห์ม มันไม่ออกนะผมก็เลยทำการถอดหลอดนี่นะครับถอดออกมาแล้วบักกีเข้าไป มันก็จะเหลือตัวนี้นะครับ แล้วก็นี่นะครับตัวเขียวๆอยู่ตรงนี้ตอนนั้นนะ อาจจะมี ตรงนี้นะครับรวมแล้วเนี่ย มันก็เฉลี่ย4เมกะโอห์มเท่ากันแล้ว อาจจะเลื่อมๆเศษของมันนะครับ720,000 โอห์ม ค่ามันก็ยังสูงอยู่ดีนะมันก็ไม่ออก ผมก็เลยเปลี่ยนใจนะครับไหนๆละ มันไม่ออกใช่ไหมผมก็เลยเอาค่าต่ำๆเนี่ย 0.5 โอห์มเนี่ยตรงเนี้ย ใส่เข้าไปนี่นะครับ ใส่เข้าไปแสงออกแล้วไม่ขาดนะครับอันนี้ทดลองสำเร็จ เห็นไหม ลองผิดลองถูกนะ ถ้าเป็นพวกช่างอิเล็กทรอนิกส์เขาอาจจะรู้ก็ได้แต่ผมเนี่ยมันต้องฟันฝ่านะ ฟันฝ่านะครับแสวงหาด้วยตัวเองแล้วก็นำมาบอกต่อกับทุกท่าน นะครับเพราะว่า ในลักษณะที่การต่อใช้โอห์มแบบนี้ในโลกออนไลน์ยังไม่มีคนแชร์นะ ยังไม่มีคนแชร์กันนะครับว่าซ่อมแบบนี้ส่วนใหญ่ก็จะมีพวกใช้ดินสอ ใช้ถ่านอะไรนะไส้ถ่านข้างในมา เอากาวมาแปะนะครับ สู้เราเอานี่นะครับเอา resistor ใส่ให้มันดีๆแล้วก็บัดกรีเข้าไปนะครับ แบบนี้ไม่ดีกว่าเลยนะครับ ดูทนทานหน่อยนึง จะเลยนะ อันนี้คือคลิปตัวอย่างนะครับที่ผมได้ทำการทดลอง นี่นะครับมันออกเลยนะ <laughs> ออกเลยนะครับแล้วหลอดไม่ขาดด้วยก็ใช้ได้เลยนะครับ ต่อไปเราจะใช้วิธีการซ่อมแบบลมร้อนยกนะครับ มันต้องมีรุ่นที่เท่ากันนะครับเป็นเบอร์เดียวกัน หลอดมันต้องเบอร์เดียวกันนะครับที่มันเสียพร้อมกันอะไรประมาณนี้ เราก็จะทำการยกนะครับ ยกนี่นะครับ นี่นะครับยกหลอดออกมานะครับ แล้วเอาอันดีๆใส่สลับเข้าไปนะครับเห็นไหม อันนี้ แบบนี้นะครับชัวร์แน่นอน นะครับชัวร์ว่ามันจะดีนะครับเพราะว่า อะไรมันก็เบอร์ของมันอะ ใส่เข้าไปมันต้องดีครับ แต่ข้อเสียของลมร้อนอะมันมีนะครับเดี๋ยวเรามาดูกัน อันนี้มันทำยากนะถ้าคนไม่มีเครื่องมือพร้อมจริงๆมันทำยากนะครับ ถ้าเรามีบัดกรีเฉยๆเนี่ยก็แนะนำใช้ resistor เอามาใส่นะครับแบบที่ผมทำตั้งแต่ตอนแรกเนี่ยเอา resistor มาใส่ ถ้าเรามีลมร้อนนะครับถ้าเรามีลมร้อนเนี่ยก็ทำแบบนี้ได้นะครับเนี่ย เห็นไหม อันนี้เป็นอันที่ผมทำเสร็จนะครับ นี่นะครับเนี่ยรอยยกนะครับรอยยก ออกมานะเห็นไหม ยกออกมาแล้วใส่ใหม่นะครับ ก็จะมีหลอดหนึ่งที่เสียนะ ตอนนั้นที่ผมเทสเนี่ยมันดีนะครับแต่ใส่เนี่ยมันเสียอาจจะเป็นเพราะลมร้อนเนี่ยที่ติดตั้งเนี่ย มันร้อนเกินไปนะครับทำให้หลอดขาด ก็มีผลเหมือนกัน แต่แบบนี้ชัวร์กว่านะ ถ้าใครที่ขยันทนความร้อนก็แล้วแต่นะครับ เดี๋ยวเรามา test นะครับ test ดู นี่นะครับ ออกเหมือนกันนะครับนี่ แต่นี่ขาดไปอันหนึ่ง แต่มันก็ออกนะ ไม่รู้ว่าขาดเพราะอะไรนะครับ โอเค อาจจะขาดตอนที่ผมติดตั้งเข้าไปนะครับ โดยรวมถือว่ามันใช้ได้นะก็เทคนิคเนี้ยมันก็ basic ไม่ต้องคิดอะไรมากนะครับไม่ต้องใช้ค่า ของ resistor เข้ามาเกี่ยวข้องนะครับ แต่ระวังข้อระวังนี่ขอบของมันนะครับตรงนี้มันจะละลายนะครับอันนี้ ผมเนี่ยละลายไปเรียบร้อยแล้วนะครับเนี่ยนะครับ ขอบหลอดไฟเนี่ยมันจะละลายได้นะครับเมื่อมีความร้อนสูงนะครับ ก็ประมาณนี้ ต่อไปเรามาดูเทคนิคการ เปลี่ยนขั้วหลอดแบบง่ายๆไม่ต้องบัดกรีนะอันนี้เป็นหลอดที่โดนน้ำฝน เนี่ยครับฝนเข้าสนิมกินนะครับสนิมกินหมดเลย อะไรวงจรข้างในเนี่ยมันดีนะครับอะไรวงจรข้างในแบบนี้มันดีอยู่ นี่นะครับ <coughs> ก็เลยหาตัวพวกนี้มาไล่เปลี่ยนสลับแทนนะครับ เราก็ทำการตัดต่อสายนะครับตัดสายปอกสายให้มันยาวๆกว่าเดิมนะครับ แล้วก็ <coughs> ใช้ลมร้อนเนี่ยแกะ ขั้วหลอดนะครับแบบนี้ขั้วเกลียวนะครับขั้วเกลียวเหล็กที่เป็นหลอดของมัน เอามาใส่นะครับทับไปทับสายตรงนี้เห็นไหม อีกเส้นหนึ่งก็เอาออกมานะครับซ้ายขวา บวกลบไม่มีนะครับมันเป็นกระแสสลับใส่ได้หมดนะ แล้วก็มันจะมีจุกน็อตแบบนี้เนี่ย ตอนที่ถอดนะครับแนะนำให้ เอาไขควงทับแทงออกมาก่อน จุกไอเนี้ยมันก็จะออกมานะครับ ประมาณนี้ แล้วก็ หนีบสายตรงนี้นะครับ แค่นี้เองนะครับแล้วก็หมุนหมุนหมุนเข้านะครับ เมื่อเสร็จแล้วก็จะเอา นี่นะครับซิลิโคนเข้ามาใส่ ตอนถอดเนี่ยผมใช้ลมร้อนกับอันนี้นะครับครีมล็อกบิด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 หน่อยนะเพราะว่ามันจะมีที่เขาย้ำเนี่ยตรงเนี้ย เนี่ย ย้ำ นะครับไม่ให้มันหลุดนะครับ เมื่อใส่เสร็จนะก็เอากาวใส่ก็ได้นะครับ กาวตาช้างใส่นะครับให้มันแน่น นี่นะครับกาวตาช้างใส่ เมื่อทำเสร็จเนี่ย test ดูมันก็ออกนะครับ เพราะว่า อุปกรณ์ข้างในเนี่ยมันดีอยู่เสียแค่ขั้วน้ำเข้าเฉยๆคลิปนี้ก็น่าจะหมดแล้วนะครับเทคนิคการซ่อมที่ผมแนะนำให้รู้ว่ามันซ่อมได้นะลักษณะแบบนี้แล้วก็ได้ความรู้เรื่องของใส่ resistor เข้าไปนะครับ ก็จะมีการซ่อม2แบบเห็นไหมใช้ทั้งลมร้อนแล้วก็ resistor นะครับ แล้วแต่เพื่อนช่างจะมีอุปกรณ์อันไหนนะครับ ที่ เอามา adapt หน้างานของท่านเองนะครับผม คลิปนี้ก็เป็น ตัวอย่างนะครับที่ผมได้ค้นเจอนะครับว่า ค้นพบด้วยตัวเองนะค้นเจอว่าเฮ้ยเราเอา resistor ใส่มันก็ได้นี่หว่าและง่ายด้วย แล้วก็ ไม่ต้องคิดอะไรมากนะเราแค่เอาค่าต่ำๆ R ต่ำๆใส่ จบเลยนะครับ ก็ลองไปทำมาดูนะครับสำหรับคนที่มีหลอดไฟเยอะๆที่เสียนะครับ ก็เอามาซ่อมได้อยู่ ก็ประมาณนี้นะครับคลิปนี้ก็เพียงเท่านี้สวัสดีครับ